พลังงานแห่งธรรมชาติคือความเฉลียวฉลาดที่ไร้ขอบเขตจำกัด พลังงานแห่งธรรมชาติคือพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์และยากนักที่มนุษย์จะหาคำตอบมาอธิบายได้ในทุกประการ ภูเขาไฟระเบิดคือหนึ่งในแหล่งกำเนิดของพลังงานธรรมชาติที่มากมายมหาศาลงานวิจัยครั้งสำคัญของมนุษย์ซึ่งไม่ใช่หยุดอยู่เพียงแค่ยอมรับว่านี่คือธรรมชาติแต่ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์สามารถจุดประกายความคิดและความเข้าใจในสิ่งซึ่งเป็นธรรมชาติอันเป็นของเหลวจากภูเขาไฟที่เรียกว่าลาวามาใช้ประโยชน์เป็นเครื่องประดับกาย
นี่แหละครับผมว่าถ้าเผื่อว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้ห้อยเหรียญพลังผสมมงคลนี้นะครับ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในกายเราเนี่ยจะดีขึ้นหมดเลยนะครับดีขึ้นหมด
อ่า จะดีขึ้นเลย
จะให้ทั้งพลังและให้ทั้ง
ครับ
จิตใจที่
อืม
ดีด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้เป็น
ต้องพลังสุภมงคล
นะครับพลังสุภมงคล
ครับ
นำมาแขวนแล้วก็มาศึกษาหรือมาตั้งข้อสังเกต
อ๋อ
ผมก็มีความพอใจอย่างมาก เรามีความรู้สึกทางด้านจิตใจว่าสิ่งนี้มีประโยชน์
ต่อร่างกาย
ต่อร่างกายและต่อจิตใจ
มันห้อยและเท่ดีไง
อ๋อแล้วมันช่วยอะไรท่านบ้างช่วยอะไรบ้างเห็นว่าเล่ามีประสบการณ์อะไรบ้าง
คือ ผมเนี่ยพอมีตัวนี้เนี่ยมันติดตัวมานานๆเข้าเนี่ยมันทำให้ร่างกายผมมันกระปรี้กระเปร่าขึ้น
อ่า
เวลาจะตื่นนอนนี่มันก็ขยันเลยพอลุกพรวดพลาดทำโน่นทำนี่
มีเรี่ยวมีแรง
มีเรื่องมีแรงขึ้น
อ๋อ
ตัวนี้นะครับมันเป็น
ครับ
ลาวาภูเขาไฟ
อ่า
ที่มีพลั
ครับ
งสถิตอยู่
อ่า
พลังสถิตเนี่ยมันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งมีการศึกษาค้นคว้ากันมา100 กว่าปีแล้ว
อ่า
แต่ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายสิบประเทศ
ครับหลายสิบประเทศมาแล้ว
ครับ
แล้วกำลังเป็นสิ่งที่ แพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว
อ่า
แต่ที่มาใช้เนี่ยคือผมต้องการให้คนไทย
อ่า
ที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว
ครับ
มันแก้ด้วยวิธีแพทย์ไม่ได้
อ่า
เท่าที่ดูก็เห็นว่าดีขึ้นมาเกือบทุกคน
ครับ
ที่เรายังค้นไม่พบเนี่ยมีอีกเยอะเลยมันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะ หามันเห็นได้แร่ชนิดหนึ่งซึ่งมาจาก ภูเขาไฟ
อ๋อ
มันเป็นพลังอะไรชนิดที่เราค้นไม่เจอไอ้แร่ตัวนี้มันจะเป็นพลังชนิดที่ว่าเข้าไปปรับเปลี่ยนสภาพภูมิร่างกายของเราเนี่ยนะ
อ่า
ให้ดีขึ้น
ครั้งแรกเลยก็หวังแค่เรื่องวงสวิงเรื่องยืดหยุ่นนะแต่กับตัวเองที่ได้มานะครับ
ครับ อ่า
หลังจากที่ได้แขวนสวมใส่แค่15 วันไม่น่าเชื่อครับคุณดอน
ครับ ครับ
โรครองช้ำที่เท้าผมที่ส้นที่เคยเรื้อรังมานานหายไปเลยครับ
ก็ดี โอ้โหพูดอย่างนั้น
สุภมงคล
พอเหรียญสุภมงคล
อันนี้ไม่ได้ทำให้ผมเป็นคนกล้าหรอกครับ
อ๋อ เป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังนิด
ทำให้ร่างกายเข้มแข็งแข็งแรงในการที่เราไม่เหนื่อยเมื่อยล้าในการที่เราได้ออกไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ร่างกายแข็งแรง